ดากอน พี่ดากอน มาสวัสดีก่อน อ่ะหนึ่งสองสาม
แล้วก็ก็คือ ก็คือสนามเด็กเล่น
เอาเลยค่ะโหนเลยค่ะ เอออย่างเท่ โห พี่ก้อนเท่มาก ต่อไป โหทุกคนมาดูพี่ดากอนจะฝึกทรงตัวนะคะ ทุกคน พี่ดากอนจะปีนขึ้นได้ไหมทุกคนโอ้โอ้โหสุดยอดมากเลย พี่ดากอนปีนขึ้นได้ยังไง พี่ดากอน
ไปสิ ฟัง
โอ้โหพี่ดากอนจะเปลี่ยนฝั่ง โอ้ยพี่ดากอนจะเปลี่ยนฝั่งแล้ว
นี่มาจ้า
โอ้
นี่มา
พี่ดากอนจะมาฝั่งนี้ ทุกคนว่าพี่ดากอนจะไปได้ไหมคะ พี่ดากอนกางแขนเพื่อการทรงตัวนะคะ ทุกคน โห เก่งมากเลย โอ้ระวังนะ ดูด้วยนะ เดี๋ยวตกนะคะพี่ดากอน โอ้โห ทุกคนพี่ดากอนคือเก่งมาก เก่งมาก
แล้วก็ยังไม่ เจอระเบิด
เจอระเบิด โอ้โห เจอระเบิด โอ้ถึงแล้วถึงแล้วทุกคน โอ้เดินมาตั้งไกล เก่งมากเลย ดูน้องทาราก็ฝึกทรงตัวนะคะ ทุกคน พี่ดากอนจะกลับไปหาน้องทารา พี่ดากอนจะกลับไปหาน้องทารา น้องทาราทรงตัวได้ไหม ได้ โอ้ได้อยู่ ได้ไหม น้องทาราทำเหมือนพี่ ทำเหมือนพี่ก้อนได้ไหม
ได้
อะไรทำดูสิ
แล้วก็จะตก
ครับ ระวังตกนะป๊าป๊าว่าพี่ก้อนจะตกไหม ตก มาพี่ก้อน ระวังนะครับ ระวังนะครับทุกคน โอ้โห เก่งมากเลย
ตรงตรงนี้มันยาก ไม่ต้องปีนตรงนี้
ปิดตรงนี้เหรอครับ
ตรงนี้มันยาก
อืม โอ้โห พี่ดากอนเก่งมากเลยทุกคนไปแล้ว วันนี้ใส่ชุดน้องทาราด้วยนะ เพราะว่าเขาทุกวันนี้พี่ดากอนน่ะเขาจะแต่งตัวเองนะทุกคน มันก็ โอ้โหโอ้โห ได้ไหม เสียงอะไรเมื่อกี้อะ
เสียงเล็ก
ว้า
เสียงเล็ก
เสียงเหล็กเหรอ
เสียงเล็ก
น้องทาราพี่ก้อนไปแล้ว โอ้โห <laughs> อ้าวพอแล้วเหรอ เหนื่อยแล้ว
ก็สิมสี
ทุกคนว่าพี่ก้อนจะมาได้ไหมทุกคน มาแล้วพี่ก้อนมาหลายรอบมากเลย น้องทารา แล้วพี่ก้อนเก่งมาก โอ้โห ดูข้างหลังทุกคน พี่ก้อนแข็งแรงมาก โอ้โห พี่ดากอนเก่งมากเลย น้องทาราทำได้ไหม ได้ <laughs> โอ้โห อะไรนะโหพี่ดากอนระวัง โอ้โห เก่งมากเลย
ไอ้ฟองสุดทอง
โอเค
สำเร็จแล้วตรงนี้มันประมาณเนี่ย
โอ้ภารกิจตรงนี้สำเร็จแล้วพี่ก้อนบอก ก้อนบอกสำเร็จแล้ว ฮึบ ไปแล้วค่ะทุกคน พี่ดากอนไปแล้ว โอ้โหจะเจอด่านนะครับปีนกำแพงนะครับเจอด่านปีนกำแพง พี่ก้อนเจอด่านปีนกำแพงโอ้โหลงด่านกำแพงได้แล้วมาเจอบันไดยักษ์ โอ้ลงบันไดยักษ์มาแล้วโอ้โห ลงบันไดยักษ์มาแล้ว มาเจอ สะพานหวาดเสียว
บอยบอเขียว มี มีดอกไม้สวย
มีดอกไม้สวยๆที่สะพานหวาดเสียวด้วยทุกคนพี่ก้อนไปแล้ว โอ้โหพี่ดากอนลงสะพานหวาดเสียวแล้วนะคะทุกคนพี่ดากอนลอยน้ำมาแล้วโอ้โหลอยน้ำมาแล้วค่ะทุกคนขึ้นสะพานหวาดเสียวโอ้ภารกิจนี้พี่ดากอนจะทำสำเร็จไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง ผ่านด้านไหน
ผ่านด่านอะไร
ผ่านด้าน ผ่านด้านใหม่
ผ่านด่านไม้โอ
แล้วก็ปีนต้นไม้แล้วก็ปีน เชือกแล้วก็ปีนต้นไม้แล้วก็ปีนเชือก
โอ้ โอ้ทำไมด่านมันเยอะจังเลยเนี่ยเราต้องไปด่านนู้นด้วยนะพอเราลงจากด่านนี้แล้วพี่ก้อนต้องไปด่านนู้นด้วย
แล้วก็ก็ยังยังเหลือ ไม่สำเร็จ
โอ้ยังไม่สำเร็จ <laughs> ยังไม่สำเร็จนะป๊าป๊าว่าพี่ก้อนจะทำสำเร็จไหมคะป๊าป๊า ว่าสำเร็จป๊าป๊าโอ้โหป๊าป๊าบอกว่าก้อนทำไม่สำเร็จทุกคนดูสิแต่ก้อนถึงแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหทรงตัวเก่งมาก
คือแล้วป๊าป๊าถึงแล้ว ใจเลยป๊าป๊ากะ
น้องทันละ พี่ดากอนจะไปด่านไหนต่อไป อันนี้คือด่านโอ้โหอันนี้คือด่านกระโดดน้ำ โอ้โหโอ้โหลงแล้วกระโดดลงน้ำว่ายน้ำแล้วพี่ดากอนว่ายน้ำไปแล้วค่ะทุกคนทำท่าว่ายน้ำสิ ว่ายน้ำยังไงโอ้โหโอ้โหไปแล้วแม่วิ่งไม่ทันเลย แม่วิ่งไม่ทันเลยน้องทาราทันไหม ทันอยู่ <laughs> น้องทาราจะไปด่านไหน โอ้พี่
ช่วยแม่
โอ้พี่ดากอนมาด่านทรงตัวแล้วค่ะ โอ้พี่ดากอนระวังนะดากอนระวังนะคะโอ้เก่งจังเลย
แล้วก็ปีนต้นไม้
ใช่มาเลยพี่ก้อนมาเลยรีบลงด่านเร็วๆทำภารกิจให้สำเร็จแล้วพี่ดากอนก็ลงมาด่านโหนต้นไม้
แล้วก็จะจะไปปีนต้นไม้ ก็ไปปีนต้นไม้ตรงปุ่น
โอเคไปเลย กำแพงยักษ์ สำเร็จแล้วทุกคนมาเลยพี่ดากอนกระโดดลงน้ำว่ายน้ำไปเลย โอ้โหพี่ก้อนว่ายน้ำไปแล้วค่ะทุกคน โอ้โหโอ้โห ขึ้นสะพานยักษ์อีกครั้งค่ะ ปีนกำแพงเมืองจีน ก็จะ
ก็ปีนต้นไม้แล้ว
ปีนได้ไหม
แม่ก็ปีนต้นไม้
ปีนได้ไหม น้องทาราพี่ก้อนทำได้ไหม
แม่
น้องทาราระวังหัวชนนะ
แม่แล้วก็ ก็นั่ง ตรง กระไดกระโจกกระไดยัง
บันไดยักษ์มาเลยคุณอ่ะไปหาป๊าป๊าเราจะกลับบ้านแล้วอุ๊บอุ๊บอุ๊บมาทารามาเลยไปขานู้นไปทางนู้น
ฮะ
ไปทางนู้นหาป๊าป๊าด่านนู้น <laughs> ทาราไปก่อน โอ้โหทาราวิ่งเก่งมากเลยอาทาราโหนมาเร็วๆรอพี่ก้อน ได้ครับพี่ก้อน พี่ก้อนมาแล้วค่ะพี่ก้อนจะมาด่านนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือด่านอะไรอ่ะพี่ก้อน
การปีนต้นไม้
ด่านปีนต้นไม้เด้อ โอ้โหป๊าป๊าว่าพี่ก้อนจะทำได้ไหม
แม่อุ้มขึ้นนะ
ฮึบ เอา อึ๊บก็โหนไงครับพี่ก้อน โหพี่ก้อนขึ้นต้นไม้ได้ไหม
อะไร
โอ้ทุกคนเก่งมากเลยระวังนะครับพี่ก้อนโอ้โหปีนเข้ามาแล้ว ปีนเข้ามาแล้วทุกคนพี่ดาก้อนปีนเข้ามาแล้วฮึบโอ้โหเข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วโอ้โหนมาแล้วโอ้เก่งมากเลยเย่ภารกิจสำเร็จแล้ว